สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาชมครับกับ การกู้รถครับ เป็น Isuzu ครับ สามหกศูนย์ครับเดก้าครับ ได้ลงข้างทางครับ เป็น รถ พ่วงครับผม ตอนนี้กำลังกู้ตัวแม่ครับ มาดูกันว่า จะกู้ได้หรือไม่ครับ เป็นรถของทีมงาน ทรัพย์ศิริโชคครับ รถขน มันสำปะหลังครับ ตกลงข้างทางครับ ตอนนี้กำลังทำการกู้ตัวแม่ครับ มาดูกันว่า จะเป็นเช่นไรครับ จะได้หรือไม่ได้ครับผม โดยใช้สิบล้อครับ ลากเอาขึ้นครับ มาแล้วครับ ฮึบฮึบ โอ้ ลองขยับทีละนิดครับทีละนิดครับ เริ่มมาแล้วครับ โอ้ ควันขโมงแล้วครับ มาทีละนิดมาทีละหน่อยแล้วครับผม โอ้ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ